List by
ดีเจอ้อมค่ะ เรียกได้ว่ามีเพลงหลายเพลงน่าเอ็นดูเลยนะคะ เราเริ่มกันอันดับที่ 16 กับรักไม่รู้ประสานะคะต้าอู่ออฟโรดจากซีรีส์รักไม่รู้ภาษาค่ะ แล้วมากันที่เพลง Safe เดจาอยู่ครบแล้วห้ามเลิกปิดท้ายกันสำหรับ playlist ในชั่วโมงนี้ จริงๆ มีข้อความหลากหลายของคุณผู้ฟังเยอะมากเลยนะคะ ว่าชั่วโมงที่แล้วเราถ่ายกันเพราะเห็นข้างหลังว่าแบบฟ้ามืด ก็เลยถามว่า ถ่ายเวลาฝนตกกี่โมง มีคนส่งมา4:30บ้างบางคนบอกว่า แถวคลองตันตกแล้วมีหลายจุดที่ฝนตกบ้างอ่อนอ้อยอ่อนนุชตกแล้ว ส่วนหลายคนก็อยากจะทายว่าของอ้อมเนี่ยน่าจะตก 5:20บ้าง 5:15บ้าง ตกกับทองหล่อน่าจะ5 โมงบ้าง 4:45อะไรโดยประมาณอะไรแบบนี้ใช่ไหมคะ ก็บางคนก็ถามพี่ระบุสถานที่ไหมคะ ตอนนี้คิดว่า ไปแล้วอะค่ะคุณผู้ฟัง คิดว่าน่าจะรอดนะเย็นนี้ คิดว่าน่าจะรอดไหมพี่กวง
ก็ตกอยู่ดี ก็สว่างซะงั้น
ดูสว่างอะจู่ๆเมื่อกี้ก็แบบมาอึมครึมบอกแล้วเราเดาเขาไม่ได้อะ
จริงครับ
เพราะเหมือนพอเราทำใจจะรับ
ไม่ตกซะแล้ว
เขาก็ให้บทเรียนเราว่าไม่เป็นไรนะฝนไม่จำเป็นต้องตกตลอดเวลา
<chuckles> อืม
และเราไม่จำเป็นที่จะต้องรู้ว่า ธรรมชาติจะมากี่โมง
อือฮึ
ถูกปะ
ถูกครับ
หรือเราคิดไปเองทั้งหมด แต่จริงๆก็คือเขาก็บอกว่าเนาะเอาแน่ไม่ได้ เตรียมให้พร้อมก็แล้วกัน ซึ่งคุณผู้ฟังก็มีแหละเวลาส่งข้อความมาทุกวันอาจจะเข้าใจว่าเฮ้ยเล่นกับพี่เขาได้พี่เขาดูเป็นคนงี่เง่ากวนประสาทได้บ้าง
อืม
แต่บางอันเราต้องบอกกันนะคะว่าไม่ควรเล่นก็คือไม่ควรเล่น
อือฮึ
เช่นอ้อมจะไม่เอ่ยชื่อนะ
อืม
จะได้ไม่เขินกัน
อืม
ถ้าให้ทายสนุกผมว่าตกสักตอน 2:30ครับ เพราะช่วงนั้นผมชอบฝันจุดจุดจุด ครับพี่อ้อม ซึ่งอ้อมไม่อ่านออกมาเพราะ จริงๆมันไม่ใช่คำไม่สุภาพ แต่มันเป็นคำที่เราไม่พูดกันกับคนที่ หนึ่งไม่ได้สนิทมากเป็นเพื่อนมากป่ะคะพี่กวง
ใช่ครับ
ในฐานะที่คุณเป็นผู้ชายคำนี้คุณจะพูดกับผู้หญิงไหมคะ
อืม โอ้โฮ มันต้องสนิทแบบ สนิทมา
และผู้หญิงคนนั้นอนุญาตให้พูดด้วยนะ
ก ใช่ครับ
และผู้หญิงคนนั้นไม่มีทีท่าของความรู้สึกว่าเฮ้ยไม่ได้อยากได้ยิน เพราะการจะพูดอะไรถ้าอีกฝั่งหนึ่งเขาไม่ได้สบายตัวที่จะพูดหรือที่จะฟัง
อือฮึ อือฮึ
เราต้องได้ยินแต่อ้อมจะถือว่าคุณผู้ฟังไม่รู้ละกันว่า
อือ
คำนี้ไม่ควรพูดทั่วไป นะคะ เพราะมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับความฝันและเรื่องเพศ
ใช่ครับ
เราไม่ต้องบอกกันขนาดนั้นก็ได้ค่ะ ดีกว่า และไม่อยากจะใช้วิธีโทรหา เดี๋ยวกลัวว่าจะดูเป็นเรื่องจริงจังไป
อือๆๆ
แต่ <coughs> มันเป็นเรื่องที่ควรบอกกันไหมกวงว่า
อืมคุณผู้ฟังอาจจะรู้สึกว่าเออคุยกันทุกวันรู้สึกสนิทสนมกับพี่อ้อมอืม
สนิทสนมแต่มันต้องมีเส้นค่ะ
อือๆ
สนิทยังไงก็ต้องมีเส้น ถูกไหม
อือฮึ
มันมีเส้นนิดนึงขอเส้นของความสุภาพเอาไว้
อืม
แค่ไม่ขึ้นกูมึงก็ขอบคุณแล้วค่ะ บางคนก็อาจจะอยากใส่เต็มที่มีเหมือนกัน
ใช่ อืม
เราไม่ใช่เพื่อนกันขนาดที่จะอย่างนั้นป้าพี่กวง
อือฮึ
และที่สำคัญมันเป็นพื้นที่ที่มันสาธารณะเนาะ
ใช่ครับ
เราจะพูดคำแบบนั้นได้ก็คือคุยกับเพื่อนอะจะบอกว่าไม่พูดเลยก็ดูกระดาษป่ะ
อืม อืมๆ
ใช่ป่ะไม่พูดเลยก็ดูแบบแหมพี่ไม่เคยพูดเลยเหรอกูมึง
ใช่ครับ อืม
พูดแต่เราไม่พูดทำไม
ใช่ใช่
ถูกไหมเราก็มีพูดกับเพื่อนแล้วเราไม่ได้พูดกับเพื่อนได้ทุกคนด้วยนะ
อือฮึ
เพื่อนบางคนสนิทให้ตายเขาไม่พูดอ่ะ เราก็ไม่พูด
ครับ
ถูกป่ะหรือถ้าเขาจะพูดเราไม่ห้ามแต่เราไม่พูดกลับมันก็แค่นั้นเองมีคุณผู้ฟังบอกว่าโหกล้าพิมพ์อ่ะเนาะดีนะที่ไม่เห็น
อืม
หมายถึงคุณผู้ฟังเหรอที่ไม่เห็นเออใช่สิคนเห็นมีอ้อมคนเดียวอ๋อมีกวงอีกคนมีอ้านอีกคน
อืม อืม
บางทีก็ <coughs> เราจะเห็นอะไรแบบนี้ค่ะ คุณอาจจะไม่เชื่อนะคะคุณผู้ฟังว่าวันๆอ้อมเจอกับข้อความอะไรบ้าง อ้อมเจอกับสารพัดข้อความจริงๆหลากหลายไม่กวง
อืม หลากหลายมาก
หลากหลายมากมากถึงมากที่สุด
อืม
<laughs> ใช่ไหม
ครับ
มากถึงมากที่สุดการเป็นบุคคลที่ทำงานและติดต่อได้แบบสาธารณะไม่ได้แปลว่าจะต้องรับขยะในทุกอนูนะคะ
อืมอืม
บางครั้งมันก็อยากรับอะไรดีๆบ้างนะคะเพราะฉะนั้นค่ะเราพูดเรื่องของการดูแลตัวเองและไม่ส่งต่อสิ่งนี้ให้คนอื่นอันนั้นมันก็ไม่ดีถูกไหมเราก็ต้องเก็บไว้ที่เราหรือไว้กับเพื่อนเราซึ่งไม่ใช่สิ่งไม่ดีนะถ้ามันเล่นถูกคนถูกที่มันโอเคแต่สิ่งดีๆหลายๆครั้งเรายังต้องส่งต่อกันนะคะคุณผู้ฟัง จริงๆวันนี้อยากจะให้ทายอะไรรู้ป่ะอยากจะบอกว่าพี่กวงคุณผู้ฟังพร้อมไหมอ่านพร้อมไหม ถ้าอ้อมถามห้ามก้มดู ห้ามก้มดูนะห้ามสำรวจให้ตอบทันทีคุณผู้ฟังก็เหมือนกันให้ตอบทันทีเลยนะ
อืม
คุณผู้ฟังต้องซื่อสัตย์กับอ้อมนะให้ตอบทันทีห้ามก้มดูห้ามสำรวจ คำถามคือคุณคิดว่าที่มือคุณนิ้วชี้กับนิ้วนางเท่ากันหรือนิ้วชี้ยาวกว่าหรือนิ้วนางสั้นกว่า คุณบอกได้ไหมว่านิ้วชี้ของคุณ
กับนิ้วนางใช่ไหมฮะ
กับนิ้วนางเท่ากันหรือสั้นกว่าหรือยาวกว่าห้ามดู
อืม
พิมพ์ตอบแบบห้ามดู
อืม
คุณรู้ตัวไหมว่านิ้วคุณคุณจำลักษณะของนิ้วมือคุณได้หรือเปล่า
อืม
นี่คือคำถามอ่านตอบว่า เท่า ยาวกว่าสั้นกว่าหรือไม่รู้ เฉลยมันมีให้ตอบ4ข้อนะข้อที่4คือไม่รู้กวงตอบว่า
ผมว่าเท่ากัน
ของคุณว่าของคุณนิ้วเท่ากันนะชี้กับนางเท่ากันอ่านเอาอะไรยาวกว่าอ่านตอบไม่รู้อ่านยอมแพ้ไม่ให้ดูอ่านตอบไม่รู้เลย คุณผู้ฟังบอกว่านิ้วชี้สั้นกว่านิ้วนางคุณเองจะรู้เองเมื่อพิมพ์เสร็จแล้วนะคะจะรู้เองทั้งหมดแต่นึกออกไหม ถ้าเกิดว่าเราไม่มีคนตั้งคำถามอะ เราจะนึกออกเหรอ
อืม
เรานึกไม่ออกเรื่องของตัวเราเรานึกไม่ออกป่ะเห็นอยู่ทุกวันอยู่กัน24ชั่วโมงอะ
ใช่
รู้ตัวหรือเปล่าว่านิ้วไหนสั้นนิ้วไหนยาวกว่า แบบไม่ก้มดูนะ แบบไม่ก้มดูคุณผู้ฟังกันน่าเอ็นดูนางส่งข้อความมาแล้ว เอ็นดูนะ
อืมอืม
บอกว่า ผมขอโทษครับสอนได้ว่าได้ครับขอบคุณนะคะไม่ได้ตั้งใจจะสอนเราก็แลกเปลี่ยนกันก็แล้วกันระหว่างนี้ห้ามก้มดูแล้วบอกว่าสั้น นะสั้นกว่ายาวกว่าหรือเท่ากันไม่มีอะไร เห็นปะทีเผลออะพี่ควง
อืม
เราไม่รู้ตัวเลยว่าอวัยวะเราอยู่กับเรามันเท่าไหร่ อ่ะแต่เรื่องนี้ในระหว่างที่คุณเผลอบางคนบอกเผลอดูไปแล้วไม่เป็นไรก็ดูกันต่อไปแต่สิ่งนี้เป็นเรื่องจริงไม่มีคำว่าเผลอกับคุณผู้ฟังใครที่เป็นสาวกของอร่อยต้องห้ามพลาดดัชชี่กลิ่นครีมชีสเค้กบิสกิตอร่อยหอมกลิ่นชีสแทรกด้วยกลิ่นบิสกิตแถมมีชิ้นบุกให้เคี้ยวเพลินๆที่สำคัญนะคะโยเกิร์ตดัชชี่ยังช่วยดูแลลำไส้คุณเพราะมีจุลินทรีย์ดีจึงช่วยปรับสมดุลลำไส้ให้ดูดซึมอาหารได้ดีจึงช่วยระบบขับถ่ายและยังมีวิตามินและแคลเซียมให้ร่างกายแข็งแรงอีกด้วยและตอนนี้นะคะมีรสใหม่อีก2รสเป็นสไตล์ญี่ปุ่นที่อยากให้คุณได้ลองชิมความอร่อยสดชื่นไม่มีไขมันกินทุกวันดีทุกวันทั้งรสเบอร์รี่ซากุระเปรี้ยวหวานแบบลงตัวหอมกลิ่นซากุระนะคะและอีกอันนึงค่ะคุณผู้ฟังรสขนมโมจิคินาโกะจะนุ่มนวลมีบุกเคี้ยวอร่อยๆนะคะให้ feel ญี่ปุ่นกันสุดๆไปเลยตอนนี้นะคะสำหรับ2รสนี้เขามีจำนวนจำกัดค่ะใครอยากได้ feel ญี่ปุ่นแบบไม่ต้องไปไหนไกลรีบไปแค่หาซื้อได้ที่นะคะ 7-Eleven แล้วก็ห้างชั้นนำทั่วไปหรือกับพี่ๆสาวดัชมิลและดีไลท์ทั่วประเทศคุณไปหาซื้อได้เลยตอนนี้ก่อนที่ของจะหมดกับดัชชี่ทั้ง3รสชาติที่อ้อมบอกอ่ะส่งกันใหญ่ที่ส่งทั้งหมดคือคุณผู้ฟัง ยังไม่ดูใช่ไหมบางคนบังเอิญเคยดูก่อนหน้าที่พี่อ้อมถามแล้วอ่ะแล้วดูแล้วจำได้เพราะบางคนดูแล้วก็จำไม่ได้ถูกป่ะ
อืม
สรุปที่คุณเข้าใจว่าคุณเป็นก้มลงดูสิมันใช่หรือป่ะพี่กวงว่าเท่ากัน
อืม
เฉลยออกมา ของคุณเท่าไหมไหนลองชูดิ
เนี่ย
ไหนชูดิเท่าอ่ะไม่เท่าเอ้ยของกวงเกือบเท่าอ่ะ
อืม
ของพี่กวงเกือบเท่า
ผมว่า แล้วแต่คนหรือเปล่าครับพี่อ้อม
ใช่มันไม่เท่ากัน
อืมใช่ไหมอืม
จริงๆมันไม่เท่ากันมันไม่มีถูกไม่มีผิด
อืมแต่ข้างเนี้ยอันเนี้ยนางจะยาวกว่าอืม
สรีระมันไม่ได้มีผิดธรรมชาติมันไม่ต้องเท่ากันเป๊ะก็ได้
ถูกถูก
ถูกป่ะ
แต่ข้างนี้เหมือนจะ
มันจะมีอยู่3ลักษณะคร่าวๆคือนิ้วชี้กับนิ้วนางเท่ากัน
อืม อืม อืม
แต่คงไม่เท่ากับนิ้วกลางอะนะ
อืมอืม
แต่ก็อาจจะมีบ้างบางคน
อืม
นิ้วชี้กับนิ้วนางเท่ากันหรือนิ้วชี้ยาวกว่านิ้วนาง
อืม
หรือนิ้วนางยาวกว่านิ้วชี้
อืม
มีนะ เห็นป่ะถ้าไม่ถามไม่ได้นึกกันเด้
อืม
New Nissan Kicks e-Power คัน